สโบโรบอทคำนวณสถิติบอลด้วยระบบ AI แม่นยำปลอดภัยไม่ต้องนั่งเฝ้า แอดไลน์ได้ที่ @sborobot หรือศึกษาเพิ่มเติมได้ที่ลิงก์ข้างล่างนี้ ถ้าสมัครแล้วนะครับบอกว่ามาจากชายผู้บ้าคลั่งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเราเริ่มต้นกันที่ วิ่งกันตับแลบแน่ก้าการ11แข้งตัวจริงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดภายใต้การกุมบังเหียนของราล์ฟ รังนิก ต้นตำรับเกนเก้เพสซิ่ง ตอนนี้กระแสข่าวของกุนซือชั่วคราวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับเริ่มชัดเจนมากขึ้นเรื่อยๆ โดยคาดการณ์ว่าเป็นราล์ฟ รังนิกเทรนเนอร์ชาวเยอรมันในวัย 63 ปี จะเข้ามารับตำแหน่งคุมทัพปีศาจแดงไปจนกระทั่งจบฤดูกาล 2021 ถึง 2022 โดยหลังจากที่สโมสรสั่งปลดโอเลกุนนาร์ โซชาเมื่อช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาทำให้บอร์ดบริหารต้องแต่งตั้งไมเคิลคาริกเข้ามานั่งกุมบังเหียนชั่วคราว ในขณะที่สโมสรกำลังพยายามควานหาผู้จัดการทีมคนใหม่มาคุมทัพสำหรับตอนนี้ก็มีกระแสข่าวจากสื่อหลายสำนักออกมาในทิศทางเดียวกันว่าราล์ฟ รังนิกคือคนที่เหมาะสมที่สุดที่จะเข้ามารับเผือกร้อนในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดด้วยระยะสัญญา 6 เดือน เพื่อกอบกู้วิกฤตของสโมสร กุนซือเลือดดอยนะครับได้ชื่อว่าเป็นบุคคลที่ยิ่งใหญ่ในวงการฟุตบอลลูกหนังเมืองเบียร์โดยเขาคือต้นตำรับกลยุทธ์เกนเก้เพรสซิ่งและยังเป็นแรงบันดาลใจให้กับกุนซือคลื่นลูกใหม่ในบ้านเกิดอย่างเจอร์เก้นคล็อปลิเวอร์พูลยูเลียนนาเกลสมันบาเยิร์นมิวนิกและโทมัสทูเคิลของเชลซีอีกด้วยหากแมนเชสเตอร์ได้ตัวราล์ฟ รังนิกซึ่งปัจจุบันทำหน้าที่ผู้อำนวยการกีฬาของสโมสรโลโกโมทีฟมอสโกมาคุมทีมแน่นอนว่าเขาจะนำสไตล์การเล่นที่สุดแสนพิเศษนี้มาใช้กับทีมปีศาจแดงและน่าจะทำให้ปีศาจแดงกลับมาเล่นได้อย่างแข็งแกร่งอีกครั้งเป็นฟุตบอลสมัยใหม่ รังนิกเป็นโค้ชที่นิยมการเล่นเพรสซิ่งสูงมากเน้นปรัชญาที่เข้มข้นของเกมเพื่อนำไปสู่ความสำเร็จและที่สำคัญเขาเป็นกุนซือที่มักจะเล่นกองหน้า2ตัวมาโดยตลอดโดยสมัยที่ประสบความสำเร็จกับอาบาเลซิกเจ้าตัวใช้ระบบการเล่น 4-2-2-2 ที่สามารถปรับเป็นระบบ 4-4-2 ก็ได้ อย่างไรก็ตามด้วยขุมกำลังที่ชั้นยอดของแมนเชสเตอร์ก็มีความเป็นไปได้สูงที่ราล์ฟ รังนิกจะเลือกใช้ระบบ 4-3-3 เนื่องจากทีมมีแข้งสายเลือดสปีดอยู่หลายคนโดยเฉพาะในตำแหน่งตัวรุกไม่ว่าจะเป็นมาคัส แรชฟอร์ด เมสันกรีนวูดและเจดันซันโชซึ่งนักเตะเหล่านี้สามารถวิ่งเพรสซิ่งสูงๆได้อย่างสบายๆส่วนคริสเตียโนโรนัลโดที่ใครหลายคนอาจจะเป็นกังวลว่าไม่เหมาะสมกับสไตล์การทำทีมของรังนิกก็ไม่ใช่ปัญหาเพราะอย่างน้อยๆนะฮะศักยภาพของ CR7 ยังไงก็สามารถเป็นอาวุธหนักให้กับทีมได้อยู่แล้วแต่คนที่จะโดนผลกระทบเต็มๆนั่นก็คือปอล ป็อกบาขณะที่ดอนนี่ ฟานเดอเบกกับสกอตแม็กทิมิเน่น่าจะได้เป็นคู่หูในแดนกลางคู่ใหม่ส่วนบรูโน่ ฟร์นันด์สก็ยังคงจะได้ขยับเป็นแนวรุกมากยิ่งขึ้นและมีอิสระในการสร้างสรรค์เกมได้อย่างเต็มที่ส่วนสำหรับจารันซันโชมีคุณสมบัติเหมาะกับแท็กติกของรังนิกอยู่แล้วและคงได้ประจำการทางริมเส้นทางฝั่งขวาการที่รังนิกนิยมใช้ฟูลแบ็กดันขึ้นเกมสูงยิ่งจะทำให้ซันโชสามารถใช้ความรวดเร็วในการบุกตะลุยเข้าไปปั่นป่วนบริเวณพื้นที่ทางด้านในของทีมคู่แข่งมากยิ่งขึ้นโดยสำหรับรัชฟอร์ดจะได้ลงเล่นทางริมเส้นทางฝั่งซ้ายเหมือนเดิมในแผงแบ็กโฟร์จะเน้นการเล่นแบบวิงแบ็กและใช้วิธีเล่นการสวนกลับเร็วซึ่งเป็นกุญแจสำคัญก็คือการแย่งบอลกลับขึ้นมาให้เร็วที่สุดและเปลี่ยนเกมรุกในทันที นั่นก็คือการเปลี่ยนเกมรับให้เป็นเกมรุก โดยลูกชออารอนวานปิสกาแฮร์รี่ แม็กไกวร์และลาเฟเอลวารานเหมาะกับการทำหน้าที่นี้ ส่วนวิกตอร์ลินเดเลิฟนะครับคงต้องทำหน้าที่เป็นยางอะไหล่เหมือนกับเอริกไบยี่ โดยการ 11 ตัวจริงของแมนเชสเตอร์ภายใต้การกุมบังเหียนของราล์ฟ รังนิกในระบบ 4-3-3 ผู้รักษาประตูดาบิด เดเคอา กองหลังอารอนวานปิสกาแฮร์รี่ แม็กไกวร์ราฟาเอลวาราน ลูกชอ กองกลางสกอตต์แม็กทิมเน่ดอนนี่ฟานเดอเบกบูโน่เฟอร์นันส์ ส่วนกองหน้ามาร์คัส รัชฟอร์ดคริสเตียโนโรนัลโดและเจดันชอนโช โดยเจอเก้นคล็อปนะครับเคยกล่าวยกย่องราล์ฟ รังนิกว่าเป็นหนึ่งในโค้ชระดับปรมาจารย์ซึ่งไม่ใช่เรื่องผิดเลยเพราะชายคนนี้เป็นคนที่คิดนอกกรอบอยู่เสมอและไม่เคยกลัวที่จะปรับเปลี่ยนแท็กติกเพื่อให้เข้ากับทีมมากที่สุดอย่างที่เกริ่นกันเอาไว้ว่ารังนิกนิยมระบบการเล่น 4-4-2 ซึ่งสามารถปรับมาเป็น 4-2-2-2 ก็ได้แต่แน่นอนว่าระบบนี้อาจจะไม่เหมาะกับแมนเชสเตอร์กระนั้นหากกุนซือจอมเก๋าเลือกใช้แท็กติกดังกล่าวงานนี้สาวกเรดอาร์มี่คงจะได้เห็นเอดินสันคาวานี่กลับมายืนเป็นหัวหอกคู่กับคริสเตียโนโรนัลโดส่วนโบโน่ก็ถอยลงมาเล่นลึกในแดนกลางโดยมีคู่หูก็คือสกอตต์แม็กโทมิเน่ขณะที่ปีกทั้งสองข้างก็ยังคงเป็นแรชฟอร์ดซานโชสำหรับปาวบาก็คงต้องนั่งติดสนับก้นอยู่ในซุ้มมานั่งสำรองและรอคอยโอกาสลงเล่นต่อไปนะครับ โดยการ 11 ตัวจริงแมนเชสเตอร์ภายใต้การกุมบังเหียนของราล์ฟ รังนิกในระบบ 4-4-2 ผู้รักษาประตูดาบิด เดเคอา กองหลังอารอนวานปิสกาฮาร์รี่ แม็กไกวร์ราฟาเอลวาราน ลูกชอ กองกลางเจนันจันโชสกอตต์แม็กทูเมเน่บูโน่เฟอร์นันส์มาคัส รัชฟอร์ดกองหน้าคริสเตียโนโรนัลโดเอดินสันคาวานี่ เชื่อได้เลยว่าหากรังนิกเข้ามาคุมทีมแมนเชสเตอร์บรรดาผู้เล่นดาวรุ่งพรสวรรค์สูงของทีมจะมีการพัฒนาแบบเขย่งก้าวกระโดดส่วนดอนนี่ฟานเดเบกที่เคยโดนโซชามองข้ามไปก็มีสิทธิ์ที่จะกลับมาแจ้งเกิดอีกครั้งกระนั้นหากแมนเชสเตอร์แต่งตั้งรังนิกจริงๆเขาก็คงยังไม่สามารถคุมทัพในแมตช์ปะทะกับเชลซีในช่วงสุดสัปดาห์นี้ แต่แน่นอนนะครับมีความเป็นไปได้สูงที่จะคุมเมืองเหงียนปีศาจแดงแมตช์พบกับอาร์เซนอลที่สนามโอลด์แทรฟฟอร์ดต้นเดือนธันวาคมนี้นะครับ ก็เรียกได้ว่าโหดจริงๆใช่ย่อยนะฮะ ไหวไหมโรนัลโดแฟนแมนยูแห่เป็นห่วงหวั่นใจนะครับว่าโรนัลโดไม่เข้ากับสไตล์รังนิก จะเข้ากันได้ไหม สาวกทีมปีศาจแดงแมนเชสเตอร์นะครับพากันแสดงความรู้สึกผ่านโลกออนไลน์ด้วยว่าเป็นห่วงคริสเตียโนโรนัลโดสตาร์เบอร์หนึ่งของทีมที่จะเดือดร้อนหนักและมีข่าวว่าสโมสรจอดแต่งตั้งลาสตังนิกให้เป็นผู้จัดการทีมชั่วคราวของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด กุนซือชาวเยอรมันในวัย 63 ปีตกเป็นข่าวยินดีจรดประกาศเซ็นสัญญากับปีศาจแดง 6 เดือนเพื่อคุมทีมไปจนจบซีซั่นแทนที่โอเล กันนาร์ โซชาที่ถูกปลดออกไป แต่เมื่อสาวกปีศาจแดงพิจารณากันว่าราล์ฟ รังนิกเป็นกุนซือต้นตำรับกลยุทธ์เกเก้นเพรสซิ่งที่นักเตะภายในทีมจะต้องวิ่งบีบเข้าใส่คู่แข่งแย่งบอลกลับขึ้นมาอย่างเร็วที่สุดก็ทำให้พวกเขาอดเป็นกังวลไม่ได้ว่าโรนัลโดอาจจะได้รับผลกระทบต่อการมาของเจ้านายใหญ่เมืองไส้กรอกรายนี้ และที่สำคัญรังนิกเคยให้สัมภาษณ์เมื่อ 5 ปีก่อนสมัยคุมทีมอาร์เบไลป์ซิกด้วยว่าโรนัลโดและลีโอเนลเมสซี่แก่เกินกว่าที่จะเล่นกับทีมของเขาซึ่งปัจจุบันสตาร์ทีมชาติโปรตุเกสก็มีอายุ 36 ปีแล้วมันไร้สาระมากที่จะมาคิดว่าทั้งคู่จะร่วมงานกับทีมของเราได้หรือเปล่า ทั้งคู่แก่เกินไปและแพงเกินไปรังนิกเอ่ยในคราวนั้นอย่างไรก็ดีถึงขณะนี้โรนัลโดพิสูจน์เห็นว่าอายุเป็นเพียงแค่ตัวเลขจากผลงานการตะบันประตูไปแล้ว 10 ประตูในซีซั่นนี้แต่ก็มีวายที่แฟนบอลเรดอาร์มี่จะพากันเป็นกังวลเป็นห่วงด้วยการโพสต์ถึงทวิตเตอร์ถึงเรื่องนี้โดยมองว่าสไตล์การเล่นเพรสซิ่งของรังนิกซึ่งเน้นกดดันคู่แข่งตั้งแต่แดนบนไม่น่าจะเข้ากันได้ดีกับโรนัลโดที่เคยถูกวิพากษ์วิจารณ์ว่าไม่สนใจในการวิ่งไล่กดดันฝ่ายตรงข้ามและรอรับบอลจากเพื่อนร่วมทีมเพื่อสอยตะข่ายเป็นหลักนะฮะ นี่คือสรุปข่าวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับซึ่งเป็นรอบเช้าของวันที่ 26 พฤศจิกายนนะครับ